เข้าป่าอย่าทำแบบนี้อาจถึงฆาตไม่รู้ตัว ในอดีตที่ป่ายังอุดมสมบูรณ์มีหมู่บ้านกลางหุบเขาและมีหลายครอบครัว ส่วนใหญ่เป็นชนกลุ่มน้อย อยู่กลางป่ากลางหุบเขาซึ่งห่างไกลจากความเจริญ ชอบใช้ชีวิตอยู่ในป่าทั้งอิสระและอุดมไปด้วยแหล่งอาหารที่หากินกันง่ายๆในป่า โดยไม่ต้องอาศัยใช้เงิน จากการล่าสัตว์หาของป่าประทังชีวิตเพื่อความอยู่รอดไปวันๆ ยังมีครอบครัวหนึ่ง อยู่ด้วยกันสามพ่อแม่ลูก วันหนึ่งส่วนสามีจะได้ออกไปล่าสัตว์ในป่าคนเดียว ซึ่งค่อนข้างไกลจากหมู่บ้านมากนัก ชายคนนั้นผู้เป็นสามีก็ได้เดินทางออกไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เจอสัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่สักตัว จนแกไปนั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เหลือบไปเห็นไก่ป่าบินมาเกาะต้นไม้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่แกนั่งพักมากนัก ชายผู้นั้นได้ยกปืนขึ้นเล็งไปที่หัวจังหวะไก่ป่าเกาะอยู่นิ่งๆบนกิ่งไม้พอดี เมื่อกระสุนปืนโดน ที่หัวไก่มันก็แน่นิ่งตายคาอยู่บนกิ่งไม้นั้น ชายผู้นั้นก็รีบวิ่งไปดูด้วยความดีใจ แต่ไก่ป่าไม่ตกลงมา คาอยู่ที่กิ่งไม้นั้น จึงตัดสินใจใช้ไม้สอย เพราะระยะที่ไก่ป่าติดอยู่บนกิ่งไม้ไม่สูงนัก สอยเท่าไหร่ก็ไม่ตกลงมาสักที ซึ่งตามหลักการเข้าป่าแล้ว มีกฎอยู่ว่า เวลาที่ยิงสัตว์ตายแล้วไม่ตกลงมา ห้ามใช้ไม้สอยหรือปีนขึ้นไปเอาเด็ดขาด แต่ชายผู้นั้นเสียดายคิดที่จะเอาลงมาให้ได้ เพราะวันนี้แกยังไม่ได้สัตว์สักตัวเอาไปฝากลูกเมียเลย ชายผู้นั้นจึงตัดสินใจปีนต้นไม้ขึ้นไปเอาเพื่อที่จะได้ไก่ลงมา จังหวะที่จะเอื้อมมือไปจับไก่ออกจากกิ่งไม้ ซึ่งอยู่ห่างจากมือที่เอื้อมไปไม่ไกลมากนัก แกได้ยินเสียงเสือคำรามเบาๆ เหลือบมองไปด้านล่าง ซึ่งห่างจากต้นไม้ไม่เท่าไหร่นัก เสือโคร่งที่เห็นอยู่ด้านล่างตัวใหญ่มหึมามาก ใหญ่กว่าผู้ชายคนนั้นสองเท่า ใหญ่กว่าทุกตัวที่เคยเจอด้วยความตื่นตกใจ ไม่ทันตั้งสติและด้วยความกลัว ทำให้ชายผู้นั้นพลาดตกจากต้นไม้กลายเป็นอาหารของเสือแบบไม่ต้องรีรอ และผู้ชายคนนั้นก็ได้สิ้นใจอย่างอนาถและเดียวดายในป่าก่อนสิ้นลมชายผู้นั้นยังคงเป็นห่วงภรรยาและลูกจะอยู่อย่างไร ด้วยความเป็นห่วงนี้ทำให้เสือโคร่งหรือเสือสมิงพรายตนนั้น ได้รับรู้ว่ายังเหลือลูกและภรรยาของเขาอีกสองคนที่อยู่ที่บ้าน ได้เวลาท้องฟ้ามืดลง เสือสมิงพรายได้ตามไปที่บ้านของพรานผู้นั้นจำแลงกายเป็นสามี เข้าไปหาภรรยาที่กำลังกลุ้มใจว่าทำไมสามียังไม่กลับมาสักที และภรรยาได้ถามขึ้นว่าทำไมวันนี้พี่กลับมาช้าจัง ฉันเป็นห่วงพี่ตั้งนาน คิดว่าพี่จะเป็นอะไรไปแล้ว แต่ไม่มีเสียงตอบจากฝ่ายผู้เป็นสามีสักคำ พี่หิวไหม เดี๋ยวฉันจะเอาข้าวมาให้พี่กิน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับอีก ผู้เป็นสามีจึงเดินหลบหน้าเข้าไปนอนในห้อง ผู้เป็นภรรยาคิดว่าสามีตนเองคงเหนื่อย ส่วนลูกชายวัยกำลังเป็นวัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี สังเกตการกลับมาของผู้เป็นพ่อ ที่ไม่ปกติ จึงบอกกับผู้เป็นแม่ว่า แม่ผมว่าพ่อดูแปลกๆทั้งการเดิน และแววตาของพ่อเปลี่ยนไปนะ เหมือนไม่ใช่พ่อคนเดิม ผู้เป็นแม่ไม่ได้สนใจ และใส่ใจในคำพูดของลูก และคิดว่าลูกชายคงคิดมากไปเอง และบอกว่าลูกชาย พ่อคงเหนื่อยมากกับการล่าสัตว์ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วให้ลูกชายปิดไฟเข้านอนได้แล้ว ผู้เป็นลูกชายก็ปิดไฟนอนอย่างกังวล ว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นในครอบครัวของตนเองทุกอย่างเงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยกรีดร้อง แม้แต่เสียงลมก็ไม่มี และอยู่ๆก็ได้ยินเสียงแม่กรีดร้อง เสียงหลงด้วยความหวาดกลัว ส่วนลูกชายเมื่อได้ยินเสียงเหมือนของแม่ตนร้อง ดังลั่นบ้านจึงรีบลุกแอบมองตรงหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ เห็นภาพ เสือโคร่งตัวใหญ่มหึมาขนาดสองเท่าของผู้เป็นแม่กำลังขย้ำผู้เป็นแม่อยู่บนเตียงนอน ผู้เป็นลูกชายเห็นแล้วก็ขนลุกขนพองไปหมดทั้งตัว แต่ยังมีสติวิ่งไปบ้านหมอผีประจำหมู่บ้าน และให้ชาวบ้านช่วยกันมาปราบเสือสมิง เมื่อหมอผีพังประตูเข้าไปเห็นร่างของผู้เป็นแม่ได้สิ้นลมหายใจไปแล้ว หมอผีได้เป่าคาถาเสกอาคม ยิงไปที่หัวของเสือสมิงพราย แต่ไม่โดน พอขึ้นนัดที่สอง จังหวะนั้นเสือสมิงพรายได้กระโจนหนีทางหน้าต่างและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ใครที่ชอบเข้าป่าอย่าละเลยในเรื่องของกฎ ก็อาจเกิดอาเพศหรืออาถรรพ์ได้ อาจถึงชีวิตโดยที่ไม่คาดคิด อย่างเช่นในเรื่องนี้